สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านอาหารนะคะตำ345นะคะ
แซ่บ
ตำแซ่บ345นี่ค่ะเมื่อ2 วันที่แล้วนะคะ น้องพิมพ์ก็มีถ่ายหนังนะคะ แล้วก็น้องเอมี่ถ่ายด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น้องเอมี่รับบทเป็นอะไรคะ
รับบทเป็นน้องของพี่พีม
ใช่ค่ะ ก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ แล้วก็เมื่อ2 วันที่แล้วก็เหนื่อยมากเลยค่ะ มีทั้ง จะมียิงปืนแล้วก็มีอย่างอื่นสนุกสนุกอีกเยอะเลยค่ะทุกคน ก็ตอนนี้นะคะน้องริมเหนื่อยมากเลยค่ะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวกลับมานะคะ จะต้องมา ทำงานกีฬาสีค่ะ แล้วก็ทำรายงานนะคะ
สู้ไหมคะ
สู้ค่ะ
และเอมี่มีงานอะไรทำ การบ้านเสร็จหรือยัง
เดี๋ยว ก่อน
เอาและการบ้านเสร็จหรือยัง
ต้องรอดูว่าเสร็จหรือไม่เสร็จ
เอาเหรอ อ๋อยังไม่เสร็จ
ไม่รู้
เอาเหรอ
ไม่รู้
พี่พีมเจอใครมาบ้างครับใน2 วันที่ผ่านมามีศิลปินดารานักแสดงใครบ้างเอ่ย
ก็มียายแดง พี่ตั้มณัฐกิจ แล้วก็ พี่อาร์ตค่ะ
คุณหมอ
แล้วก็คุณหมอ
คุณหมอชื่ออะไรนะ
อาแป๊ะ
อาแฟด
อาแป๊ดค่ะ
นักแสดงที่คุ้นหน้าคุ้นตากันในทีวีเนาะ เป็นดารานักแสดงอีกท่านแล้วก็อีกคนนึงชื่ออะไรนะ
พี่หมู
น้าหมู น้าหมูรับบทอะไรลูก
เป็นหมอผีค่ะ
หมอพีโอ สงสัยต้องเติมพลังก่อนนะฮะตอนนี้แบตหมดทั้งคู่เลยนะฮะ แล้วก็เมื่อคืนเก่งมากถ่ายจนถึง5 ทุ่มเลยครับกว่าจะได้นอนก็น่าจะตี 1ตี 2ใช่ไหมน้องพิม อุยสภาพแต่ละคนสะบักสะบอมเลยครับ2 วันคุณแม่ก็พอคุณแม่นะฮะ เหนื่อยกันเลยวันนี้ก็มาเติมพลังกันนิดนึงชาร์จแบตก่อนจะกลับไปทำงานต่อ เป็น เห็นตัวเล็กๆอย่างนี้นะครับหน้าที่รับผิดชอบสูงมากสำหรับน้องพีมว่าจะเป็นอะไรนะเป็นครูสอนลีด <laughs> เป็นอะไรนะ
ก็ไปซ้อมท่าเต้นให้น้องค่ะแล้วก็ซ้อมดำ
สอนซ้อมท่าเต้นให้น้องโอ้โหซ้อมรำด้วย
ดำให้น้อง
ดรัมเมเยอร์
ดรัมเมเยอร์ ขนาดตัวเองหมุนไม้ยังตีกระบาลตัวเองเลย <laughs> โดนไปกี่ที
จำไม่ได้รู้แต่ว่าไม้เบี้ยว
ไม้เบี้ยวใช่ไหม
เมนูแรก
หัวไม้หลุดเลย ก็ อะไรนะเป็นดรัมเมเยอร์ แล้วก็ สอนน้องเต้นท่าเชียร์ลีดเดอร์ ยากไหมลูก
ก็ยากค่ะเพราะว่ายังคิดท่าไม่ได้ยังคิดท่าไม่เสร็จเลยค่ะ
อ๋อมันมีท่าเฉพาะมันใช่ไหมหรือว่า เราสามารถดูใน YouTube ได้ไหมอะ
ได้ค่ะแต่ว่าดูใน YouTube อย่าง เพลงลงสนามส่วนมากมันจะเป็นของมหาลัยค่ะเราต้องมาคิดให้น้องเอง
อ๋อ แต่ว่าเด็กเขาทำไม่ได้เนาะน้องตัวเล็กทำไม่ได้เหมือนผู้ใหญ่นะ
น้องทำง่าย
แล้วใครเป็นคนสั่งงานให้เนี่ยยากมากเลย
ประธานสี
ประธานสีโอ้โหไม่ดูเลยแล้วเป็นนางเอกที่งานล้นมืออยู่แล้วนะฮะทั้งงานในละครงานในวงการงานทีวีหน้าจอหรือว่างานใน YouTube ก็ดี เป็นทั้งหนังทั้งเพลงไม่มีเวลาได้พักผ่อนอยู่แล้วแล้วก็ไหนจะต้องมาทำงานที่โรงเรียนที่มหาลัย งานหนักด้วย แล้ววันนี้อะไรเห็นมีปริ้นเอกสารอะไรอีกไม่รู้ เพื่อนๆเห็นใจน้องพิมพ์ด้วยนะครับตอนนี้ตัวเป็นเกลียวแล้วนะ หัวเป็นน็อตแล้วนะ
ๆข้าวผัดแหนม
ข้าวผัดแหนม
ข้าวผัดแหนมนะฮะ
พูดถึงนางแหนม
อันนี้อะไรหรอ
ลาบปลาดุก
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 ปลาดุกปลาดุกปลาปลาดุก
หน้าแม่ไม่น่ากินอาหารแบบนี้ได้เลยนะ
<laughs> ชอบค่ะ
ปลาปลาดุก
สายแซ่บ
หน้าแม่น่าจะกินอาหารเหลาไปอย่างนั้น
<laughs>
อ่า อืม อ่าชอบชอบ โอ้ย
ร้อน
เมนูแปลกๆที่นี่ก็มีนะคะเช่นส้มตำทอดค่ะ
อืม
อืม ส้มตำทอด ใครไม่เคยกินเดี๋ยวลองมาชิมที่นี่ได้นะครับ
นี่นะคะเมนูโปรดของน้องพีมาแล้วนะคะคือสเต็กแซลมอน
อืม
ว้าว
แต่ได้ข่าวว่าน้องพิมพ์ชอบกินดิบๆด้วยใช่ไหม ไม่กลัวเหรอลูก เอ้ย
อันนี้เมนูน้องเอมี่นะคะ
อืมเขาเรียกอะไรคะลูก
อะไรเนี่ย
เออ
หมู
ซอสบราวน์ หมูพริกไทยดำใช่ไหม
ไทยดำ
และอันนี้ล่ะ บาร์บีคิวนะครับหมูบาร์บีคิว
อันนี้นะคะเป็นมันบดข้าวโพดอบชีสค่ะ
ว้า
โอ้ยเมนูนี้แปลกมาก
เป็นของชอบของพี่พี
ของชอบของพี่พิมพ์เลย
อันนี้นะคะก็คือซี่โครงหมูอบบาร์บีคิวค่ะ
อืม
กินหมดไหมคะลูก
ตายแล้ว ไม่ธรรมดา
<laughs>
ไม่แน่ใจว่าจะหมดหรือไม่หมดนะ
เราช่วยกันรับผิดชอบ
ไม่รับผิดชอบไม่รับ
มากันแค่4 คนทำไมสั่ง5
ไม่รับ
คนทำไมสั่งอะไรขนาดนี้ เต็มโต๊ะเลย
<laughs> ให้รางวัลตัวเองค่ะหลังจากที่เหนื่อยมานานเหนื่อย 2วัน
นะ เหนื่อยมาหลายวัน โอ้โห
ตอนนี้นะคะน้องพิมก็ทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ได้ยินอะไรเอ่ย
<laughs>
แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะว่าคลิปหน้าน้องพรีมจะไปไหนอีกนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะสำหรับนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย